สวัสดีครับ คลิปนี้จัดให้ ตามข้อสงสัยของ FC ที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการอนุกรม และก็การขนานแผงโซลาร์เซลล์ ยังอยู่ในเรื่องของพลังงานทดแทน หรือพลังงานฟรีอยู่นะครับ คำถามก็คือแผงโซลาร์เซลล์ต่ออนุกรมกันเพื่ออะไร ต่ออย่างไร ต่อขนานเพื่ออะไร ต่ออย่างไร แล้วถ้าแผงต่างแรงดันกันเนี่ย ต่อรวมกันได้ไหม เอามาอนุกรมกันได้ไหม เอามาขนานกันได้ไหม ซึ่งหลายท่านก็มีแผงหลายขนาดหลายแรงดันนะครับ บางทีซื้อมาใหม่ เป็นแรงดันสูง แผงที่มีอยู่แล้วเป็นแรงดันต่ำ คลิปนี้ผมจะมาอธิบายแบบเข้าใจง่าย ไม่ต้องจำสูตรเยอะ ดูจบแล้วรู้เลยว่าควรต่อแบบไหน ถึงจะปลอดภัยและคุ้มค่าครับ อันดับแรกเรามาเริ่มที่การต่ออนุกรมกันก่อนนะครับ การต่ออนุกรมแผงโซลาร์เซลล์ก็คือการนำเอาขั้วลบของแผงที่ 1 ไปต่อกับขั้วบวกของแผงที่ 2 แล้วก็เอาขั้วลบของแผงที่ 2 ไปต่อกับขั้วบวกของแผงที่ 3 เสร็จแล้วก็จะเหลือขั้วบวกลบ อยู่คนละฝั่ง 2 ขั้ว ก็เอาไฟตรงนี้ไปใช้งานครับ ก็คือที่แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย เขาจะมีหัว MC4 แยกมานะครับ บวกลบต่างหาก เราแค่เรียงแผงให้ถูก ถ้าจะต่ออนุกรมนะครับ ก็เรียงแผงให้ถูกบวกลบให้อยู่คนละฝั่งกัน แล้วก็เอามาต่อรวมกันขั้ว MC4 ก็จะเข้ากันได้พอดีบวกกับลบของแต่ละแผงนะครับ เหมือนภาพที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นผังการต่ออนุกรมแผงโซลาร์เซลล์ ยกตัวอย่างแผง 60 วัตต์ 18 โวลต์ 3 แอมป์ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ การต่ออนุกรมจะทำให้ได้แรงดันไฟฟ้าหรือว่าโวลต์รวมเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่กระแสจะคงที่กระแสจะเท่าเดิมนะครับ กำลังไฟฟ้าหรือวัตต์ก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น 3 แผงเนี่ย 60 วัตต์ คูณ 3 เข้าไปก็จะเป็น 180 วัตต์นะครับ 18 โวลต์คูณ 3 เข้าไปก็จะได้เป็น 54 โวลต์ ส่วนกระแสที่แผงมีเท่ากันก็จะอยู่ที่ 3 แอมป์ คือเข้าใจง่ายๆแบบนี้เลย แล้วเราจะต่ออนุกรมเพื่ออะไร เพื่อต้องการแรงดันนะครับ เอาไปใช้กับพวก MPPT หรือว่าระบบ 24 โวลต์ 48 โวลต์ หรือว่าปั๊มน้ำที่ต้องการแรงดันสูงนะครับ ปั๊มน้ำ DC นะ เพราะว่าระบบแรงดันสูงเนี่ยจะช่วยลดการสูญเสียในสายไฟนะครับ เมื่อต้องเดินสายไกลๆ ทำให้สามารถใช้สายไฟที่ไม่ต้องมีขนาดใหญ่มากได้นะครับ ซึ่งแผงชุดนี้ 4 แผงเนี่ยผมก็ต่ออนุกรมกันใช้นะครับ ก็เพื่อต้องการแรงดันที่มันสูงนั่นเอง เอาไปใช้กับพวกฮีตเตอร์หม้อหุงข้าวนะครับ เอาไปใช้กับพวกสว่านหินเจีย หรือใช้กับระบบพวก Hybrid Inverter On Off Grid Inverter พวกนี้เขาต้องการแรงดันที่มันสูงนะครับ Solar Charger MPPT บางตัวเนี่ยก็ต้องการแรงดันเริ่มต้นที่ 150 โวลต์ เราก็ใช้วิธีการต่ออนุกรม สมมุติว่าเรามีแผง 610 วัตต์ 55 โวลต์ VOC ใช้แผงเดียวมันไม่พอก็ต้องเอามาอนุกรมกัน เพื่อให้ได้แรงดันสูงประมาณ 150 โวลต์ ถึงจะใช้กับ MPPT Solar Charger บางรุ่นได้นะครับ นี่คือการต่ออนุกรม ส่วนการต่อขนานก็คือการเอาขั้วบวกของทุกแผงรวมกัน แล้วก็เอาขั้วลบของทุกแผงรวมกันเหมือนกัน เหมือนในภาพนี้เลยนะครับ ก็คือผังการต่อขนานแผงโซลาร์เซลล์ การต่อขนานแผงโซลาร์เซลล์อย่างที่บอกไปก็คือการนำเอาขั้วบวกของทุกแผงมาต่อรวมกัน แล้วก็เอาขั้วลบของทุกแผงมาต่อรวมกัน แล้วเอาขั้วที่เหลือ บวกลบไปใช้งานทำให้แรงดันไฟฟ้าเนี่ยคงที่เท่ากับแผงเดียว แต่กระแสไฟฟ้าหรือว่าแอมป์เนี่ยรวมเพิ่มขึ้นนะครับ วัตต์ก็เพิ่มขึ้นด้วย เหมือนที่ผมยกตัวอย่างแผง 60 วัตต์ 18 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ เอามาขนานกัน วัตต์รวมจะได้ 180 วัตต์ ส่วนโวลต์รวมจะได้ 18 โวลต์เท่าเดิม เท่ากับแผงเดียว แต่กระแสหรือว่าแอมป์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 9 แอมป์ นี่คือการต่อขนานนะครับ ซึ่งในการต่อขนานแผงก็จะมีอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาก็คือสาย Y ขนานแผงครับ อันนี้เขามีขายออนไลน์ เราต้องใช้สาย Y จะเป็นสายขั้วบวกกับขั้วลบ แล้วก็มีเป็น2ทางแยกมา เป็นบวกลบ เราก็ใช้สายตัวนี้มาทำการขนานแผง อันนี้ก็เหมาะกับระบบที่ต้องการกระแสสูงนะครับ พวกปั๊มน้ำหรือว่าระบบ Hybrid On Off Grid ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เป็นการต่อขนานแผงโซลาร์เซลล์คือควบคุมแรงดันให้อยู่เท่าเดิม เท่ากับแผงเดียว แต่ต้องการกระแสที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง นี่คือหลักการที่เข้าใจง่ายๆนะครับ อีกคำถามหนึ่งครับ แล้วแผงต่างแรงดันต่อขนานกันได้ไหม สมมุติว่าเรามีแผง 18 โวลต์ 3 แอมป์ 36 โวลต์ 6 แอมป์ 48 โวลต์ 8 แอมป์ เหมือนไดอะแกรมที่ผมทำมาให้ดูนี่เลย ซึ่งบางคนคิดว่าวัตต์รวมเยอะ ต่อรวมกันน่าจะดีนะครับ แผงต่างแรงดัน ต่างกระแสกันเนี่ยต่อรวมกันน่าจะดี แต่ในความเป็นจริงไม่แนะนำให้ทำครับ เพราะอะไร เพราะว่า1ล่ะ แผง 48 โวลต์จะดันไฟย้อนเข้าไปหาแผง 36 โวลต์และ 18 โวลต์นะครับ แผงที่มีแรงดันสูงเนี่ยจะดันไฟย้อนเข้าไปหาแผงที่มีแรงดันต่ำ อย่างที่2ครับ แผง 36 โวลต์ก็จะดันไฟเข้าไป 18 โวลต์ไปหาแผงที่มีแรงดันรองลงมา อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้กระแสไหลย้อนและไหลมั่วซั่วเลยนะครับทำให้เกิดความร้อน ไดโอดกันย้อนทำงานหนักหรือพังได้นะครับถ้าเราเอาแผงที่มีขนาดแรงดันที่แตกต่างกันไปอนุกรมหรือไปขนานกันเนี่ย รับรองว่าระบบไม่เสถียรแน่นอนอาจทำให้เสียหายได้ และที่สำคัญครับไม่สามารถคำนวณโวลต์และแอมป์รวมได้อย่างถูกต้อง จึงไม่แนะนำให้ ใช้แผงที่มีแรงดันต่างกันมากไปต่อขนานหรืออนุกรมกันนะครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ใช่แหล่งจ่ายไฟคงที่นะครับ สรุปง่ายๆคือต่อได้แต่ไม่ควรทำนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าในระยะยาวแต่มีอีกกรณีหนึ่งครับในกรณีที่แรงดันของแผงเนี่ยใกล้เคียงกันคือห่างกันไม่เกิน 10 หรือ 15% เนี่ย แล้วก็มี VMP ใกล้เคียงกันนะครับตัวอย่างก็คือแผง 18 โวลต์กับแผง 20 โวลต์ ก็พอได้นะครับอันนี้พอได้อนุกรมกันหรือว่าขนานกันพอได้ แล้วก็แผง 36 โวลต์กับแผง 38 โวลต์ก็พอได้ แต่ถ้าแผง 18 โวลต์กับ 36 โวลต์เนี่ย ต่อรวมกันไม่ได้ครับมันห่างกันมากแรงดันต่างกันมาก หรือไม่ก็แผง 24 โวลต์กับ 48 โวลต์เนี่ยจะเอามา อนุกรมหรือขนานกันเนี่ยก็ไม่ควรทำนะครับ สิ่งที่แนะนำเลยก็คือถ้าใครมีแผงหลายชนิดหลายแรงดันหลายขนาดนะครับทางเลือกที่ดีก็คือแยกเป็นคนละชุด เหมือนที่ผมทำผมจะแยกชุดอินเวอร์เตอร์2ชุดนะครับแล้วก็แยกเป็น MPPT ก็ได้เป็น Buck Converter ชาร์จคือแยกไปเลยจะใช้กับตู้เย็นก็ใช้ต่างหาก จะใช้กับเครื่องซักผ้าก็ใช้อีกชุดหนึ่ง อันนี้อาจจะต้องลงทุนเพิ่มนิดหน่อยแต่ระบบเสถียรแน่นอน แผงก็ทำงานปกตินะครับ สรุปครับต่ออนุกรมเนี่ยแรงดันเพิ่มกระแสเท่าเดิมแต่ถ้าต่อขนานเนี่ย แรงดันเท่าเดิมแต่เพิ่มกระแส แต่ถ้าเอาแผงต่างแรงดัน ต่อรวมกันได้แต่ไม่แนะนำนะครับหรือถ้าโวลต์ใกล้เคียงกันอย่างเช่น 18 กับ 20 โวลต์เนี่ยก็แนะนำให้ใส่ไดโอดกันย้อนด้วยนะครับไดโอดกันย้อนก็มีหลายชนิด จะเลือกเป็นซิลิคอนก็ได้ แต่ถ้าแผงขนาดเล็กเนี่ยอย่าลืมว่าไดโอดกันย้อนเนี่ยก็มีแรงดันตกค่อมที่ตัวไดโอดด้วยจะทำให้สูญเสียแรงดันตรงนั้นไปนะครับ สรุปก็คือ ให้แยกเป็นชุดชาร์จต่างหากนะครับ แยกเป็นคนละชุดดีกว่าก็ลงทุนเพิ่มอีกนิดหน่อย อย่างชุดที่ผมประกอบใช้งานจริงเนี่ยก็แยกเป็นคนละชุดนะครับ ชุดหนึ่งใช้กับตู้เย็นอีกชุดหนึ่งใช้กับพวก หม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้า แล้วก็เครื่องมือช่างต่างๆก็แยกเป็นอีกชุดหนึ่ง ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับหากอธิบายผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยใครที่มีความรู้ก็ช่วยคอมเมนต์เสริมด้วยจะขอบคุณมากเลย ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ